สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TANIN Podcast วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มากๆ จะมาเล่าให้ฟัง เป็นข่าวที่ทั้งโลกจับตามอง และบอกเลยว่ามันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยนะครับ มันเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจ ความมั่นคง แล้วก็อนาคตการเมืองระหว่างประเทศเลย ล่าสุดครับ ชาติอาหรับกับชาติตะวันตกกำลังออกมากดดันอิสราเอลให้หยุดยิงในกาซาทันที ใช่ครับคำว่าทันทีเลยนะ ไม่ใช่หยุดพรุ่งนี้ ไม่ใช่หยุดเดือนหน้า แต่คือหยุดเดี๋ยวนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงร้อนแรง ก็เพราะยอดผู้เสียชีวิตในกาซาทะลุไปเกิน หกหมื่น กว่าคนแล้ว ตัวเลขนี้น่ากลัวมากนะครับ และส่วนใหญ่ก็เป็นพลเรือน เด็ก ผู้หญิง คนแก่ มันเลยทำให้โลกทั้งโลกทนดูเฉยๆไม่ไหวแล้ว ทีนี้ประเด็นคือฝั่งอิสราเอลเองก็เริ่มมีเสียงออกมา บอกว่ากำลังทำข้อเสนอ หยุดยิงร่วมกับสหรัฐ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนหรอกครับ ว่าจะหยุดจริงไหม หรือเป็นแค่การซื้อเวลาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันว่าทำไมอยู่ๆทั้งชาติอาหรับและชาติตะวันตก ถึงพร้อมใจกันรุมกดดันอิสราเอล มันคือการเมืองหรือคือความหวังดีจริงๆ แล้วถ้าหยุดยิงได้จริงๆ โลกเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เอาละครับ มาติดตามไปพร้อมๆกันเลย
ก่อนจะไปไกล เดี๋ยวเรามาปูพื้นกันก่อนครับ เพราะถ้าใครเพิ่งมาติดตามข่าวช่วงนี้ อาจงงๆว่า เอ๊ะทำไมอิสราเอลกับกาซาถึงทะเลาะกันหนักขนาดนี้ แล้วทำไมชาติรอบข้างถึงต้องกระโดดเข้ามากดดัน เรื่องมันยาวมากนะครับ แต่ผมจะเล่าแบบเข้าใจง่ายที่สุด เหมือนดูซีรีส์ย้อนตอนที่แล้ว คือจริงๆ แล้วความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันเริ่มมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับ ตอนนั้นชาวยิวที่รอดมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุโรป ก็อยากได้บ้านของตัวเอง เลยมีการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ปัญหาคือดินแดนตรงนั้น เดิมทีมันคือบ้านของชาวปาเลสไตน์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยเกิดการปะทะ การยึดที่ดิน ไล่คนออกจากบ้าน สร้างรอยแผลฝังลึกมาจนถึงทุกวันนี้ พอเวลาผ่านไปดินแดนปาเลสไตน์ก็ถูกแบ่งแบ่งบล็อกบล็อกออกไป เหลือแค่เวสต์แบงก์กับฉนวนกาซา ซึ่งกาซาเนี่ยแหละ ที่กลายเป็นจุดเดือดที่สุด เพราะเป็นเขตเล็กๆ แคบๆ คนอยู่กันแน่นเกิน สอง ล้านคน ถูกอิสราเอลควบคุมชายแดน น้ำไฟ และการเดินทางทั้งหมด เรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนคุกเปิดโล่งขนาดใหญ่ ทีนี้ในนั้นก็มีกลุ่มการเมืองการทหารที่ชื่อว่าฮามาสคุมอยู่ ฝั่งอิสราเอลก็มองว่าฮามาสคือผู้ก่อการร้าย ยิงจรวดเข้าอิสราเอลตลอดเวลา ส่วนฮามาสก็บอกว่า เฮ้ย นี่คือการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์ คือสองฝั่งตีความกันคนละแบบ แล้วมันเลยวนเป็นวัฏจักรของความรุนแรง และจุดแตกหักล่าสุดก็คือเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว หรือ สองพั พันยี่สิบสี่ ที่ฮามาสบุกอิสราเอลฆ่าคน ตีเมือง จับตัวประกัน ฝั่งอิสราเอลก็เดือดจัด โต้กลับด้วยการบุกกาซาเต็มกำลัง ทั้งทางบก ทางอากาศ ทางทะเล ผลคือพลเรือนกาซาโดนลูกหลงมหาศาล ลองคิดดูครับ เมืองเล็กๆ ที่คนแน่นอยู่แล้ว โดนทิ้งระเบิดแทบทุกวัน ตึกถล่ม ถนนพัง โรงพยาบาลล้น เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ แต่ไฟฟ้าดับ น้ำไม่มี ยาไม่พอ มันเลยเกิดโศกนาฏกรรมที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ สุดท้ายปัญหามันก็ไม่ได้อยู่แค่ว่า ใครยิงใครก่อนหรอกครับ แต่มันคือเรื่องสิทธิการมีชีวิต การมีบ้านเกิดของคนสองฝั่งที่ขัดแย้งกันมานานเกิน เจ็ดสิบ ปีแล้ว เพราะงั้นเวลาได้ยินข่าวว่าอาหรับกับตะวันตกออกมากดดันอิสราเอล มันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ แต่มันต่างออกไป ตรงที่ตอนนี้โลกทั้งโลก เริ่มรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้มันลามต่อไป จะไม่มีใครรอดจากผลกระทบแน่ๆ
ทีนี้ครับมาถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เป็นประเด็นร้อนเลย ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีอิสราเอล เบนจามินเนทันยาฮู ออกมาบอกว่ากำลังทำงานกับรัฐบาลสหรัฐ เพื่อเตรียมข้อเสนอหยุดยิงในกาซา ซึ่งเขาบอกว่ามีถึง ยี่สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน ฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่ใจความหลักๆ มี สาม เรื่องใหญ่ ๆ คือ หยุดยิงทันที ปล่อยตัวประกันทุกคนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ค่อยๆ ถอนกำลังทหารออกจากกาซาแบบเป็นขั้นตอน ฟังดูเหมือนจะไปในทางที่ดีใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือยังไม่มีความชัดเจนว่าฮามาสจะยอมรับเงื่อนไขนี้หรือเปล่า แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าอิสราเอลจะทำจริง ๆ หรือเป็นแค่พูดให้ดูดี เพื่อคลายแรงกดดันชั่วคราว เพราะแรงกดดันตอนนี้มันมหาศาลครับ ไม่ใช่แค่จากฝั่งตะวันตก แต่รวมถึงชาติอาหรับรอบๆด้วย อย่างอียิปต์กับซาอุดิอาระเบีย เขาออกมาชัดเลยว่าต้องหยุดยิงทันที ไม่งั้นวิกฤตนี้อาจลามไปทั้งภูมิภาค อียิปต์เองอยู่ติดกาซา ก็กลัวว่าจะมีผู้ลี้ภัยทะลักเข้าไปจนควบคุมไม่ได้ ส่วนซาอุที่ปกติค่อนข้างเล่นบทนักการทูตเงียบๆ คราวนี้ก็ยังต้องออกเสียงแรงขึ้นด้วย เพราะแรงกดดันจากโลกมุสลิมด้วย ฝั่ง ยู เอ อี กับโอมานก็ร่วมด้วยครับ บอกตรงๆว่าถึงจุดที่ทนดูไม่ได้แล้ว ภาพเด็กตายผู้หญิงเจ็บ โรงพยาบาลพัง มันกระแทกใจคนทั้งภูมิภาคจริง ๆ ทีนี้ฝั่งตะวันตกครับ ที่น่าสนใจคือชาติเยอะแหละที่อยู่ๆก็หันมารับรองปาเลสไตน์เป็นรัฐอย่างเป็นทางการ เช่นอังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย โปรตุเกส โอ้โห คือไม่ใช่ประเทศเล็กๆเลยนะครับ แต่เป็นผู้เล่นใหญ่ในโลกตะวันตก การรับรองปาเลสไตน์แบบนี้ มันเหมือนกำลังส่งสารตรงถึงอิสราเอลว่า คุณไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว โลกเริ่มอยู่ข้างปาเลสไตน์แล้วนะ แล้วที่ประชุม ยู เอ็น General Assembly รวมถึงการประชุมพิเศษของชาติอาหรับอิสลาม ก็พร้อมใจการเรียกร้องหยุดยิงเดี๋ยวนี้ เรียกว่าทั้งโลกกำลังรวมเสียงไปในทิศทางเดียวกัน แต่ครับฝั่งอิสราเอลเองก็ยังเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารอยู่ทุกวัน ทั้งโจมตีทางอากาศรุกภาคพื้นดิน โดยเฉพาะในเมืองกาซาที่เป็นหัวใจสำคัญ อิสราเอลบอกชัดว่าถ้าไม่ปล่อยตัวประกันครบก็หยุดยิงไม่ได้ คือยังยึดเงื่อนไขความมั่นคงเป็นหลัก ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาพุ่งทะลุ หกหมื่นหกพัน คนแล้วครับ ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่สงคราม แต่เป็นโศกนาฏกรรมมนุษย์จริงๆ ผมว่าถ้ามองเชิงภาพรวมมันเหมือนอิสราเอลถูกบีบเข้ามุมจากทุกทิศ ไม่ว่าจะเป็นอาหรับที่กดจากรอบๆ หรือชาติตะวันตกที่กดด้วยภาพลักษณ์สิทธิมนุษยชน แต่ในอีกมุมหนึ่งอิสราเอลก็ยังยืนกรานว่าความมั่นคงของตัวเองมาก่อน ตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนสงสัยว่า ข้อเสนอ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่พูดถึงมันจะเป็นจริงได้แค่ไหน หรือเป็นแค่การซื้อเวลาไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเรามองให้ลึกนะครับ การที่ชาติตะวันตกยอมประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ตอนนี้ ผมมองว่ามันไม่ใช่เพราะเขาเพิ่งรู้สึกสงสารหรอกครับ แต่มันเกี่ยวกับการเมืองในประเทศของเขาด้วย เพราะประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ และกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นมุสลิมกำลังกดดันหนัก นักการเมืองเลยต้องหันมาขยับ ไม่งั้นเสียงเลือกตั้งหาย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีงามล้วนๆหรอกครับ แต่มันคือการเมืองระดับโลกที่โยงกันทั้งผลประโยชน์ภาพลักษณ์ และความอยู่รอดของรัฐบาลในแต่ละประเทศ
เอาละครับ พอพูดถึงการเมืองการเจรจา หรือแรงกดดันระหว่างประเทศแล้ว มันอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกาซา มันคือเรื่องชีวิตคนจริงๆ ที่ต้องเผชิญทุกวัน ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาเกิน หกหมื่น กว่าคนไปแล้วครับ และไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะ แต่คนนั้นคือเด็กเล็กบ้าง ผู้หญิงบ้าง คนแก่บ้าง หลายครอบครัวหายไปทั้งบ้าน เหลือแต่ซากปรักหักพัง มีรายงานจากหน่วยแพทย์ในพื้นที่บอกว่า โรงพยาบาลหลายแห่งแทบจะไม่เหลือสภาพแล้วครับ เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ แต่เตียงไม่พอ ยาไม่พอ เครื่องมือแพทย์เสียหายหมด บางเคสหนักๆต้องผ่าตัดโดย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องดมยาสลบ หมอใช้ไฟฉายมือถือส่องผ่าตัดกันจริง ๆ ฟังดูแล้วนี่มันไม่ควรเกิดขึ้นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยด้วยซ้ำ เด็กๆหลายคนกลายเป็นกำพร้า สูญเสียทั้งพ่อทั้งแม่ในคืนเดียว บางคนเดินหลงในซากเมือง ไม่รู้จะไปอยู่กับใคร จิตแพทย์ที่ลงพื้นที่บอกว่า เด็กหลายคนมีอาการทรมาหนักมาก ฝันร้ายทุกคืน ได้ยินเสียงระเบิดแล้วกรีดร้อง
ส่วนเรื่องพื้นฐานที่สุดอย่างน้ำสะอาดหรืออาหาร ก็แทบไม่มีครับ องค์กรช่วยเหลือต่างประเทศส่งของเข้าไปก็จริงแต่ไม่พอ และบางทีก็เข้าไม่ถึงเพราะติดการสู้รบ และการปิดกั้นชายแดน ลองคิดตามผมนะครับ เรานั่งอยู่บ้าน เปิดแอร์ กินข้าว ดูข่าวจากทีวี แต่ที่กาซาคนต้องเดินหาน้ำทีละขวด ต้องต่อแถวนานหลายชั่วโมง เพื่อได้ขนมปังหนึ่งก้อน และถ้าวันไหนไม่ได้ก็คืออดไปทั้งวัน มันเลยทำให้เสียงเรียกร้องจากทั้งอาหรับและตะวันตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามการเมือง แต่เป็นหายนะทางมนุษยธรรม ที่โลกไม่อาจปิดตาเฉยได้อีกแล้ว ผมว่าประเด็นนี้แหละครับที่กำลังกลายเป็นแรงกดดันสำคัญที่สุด เพราะไม่มีใครอยากถูกตราหน้าว่าเป็นผู้สมรู้คิดในการฆ่าล้างพลเรือน แล้วนี่ก็เป็นสัญญาณว่า ถ้าอิสราเอลยังเดินหน้าสู้ต่อโดยไม่สนเสียงโลก ความชอบธรรมของเขาเองก็จะยิ่งถูกกัดกร่อนลงเรื่อยๆ
เอาล่ะครับ มาถึงอีกประเด็นที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมอยู่ๆโลกตะวันตกที่ก่อนหน้านี้เงียบๆหรือบางทีก็เอียงไปทางอิสราเอล ถึงหันกลับมากดดันกันแรงขนาดนี้คำตอบมันอยู่ที่การเมืองครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ หลายประเทศตะวันตกประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย หรือโปรตุเกส จริงๆ ถ้ามองให้ลึก นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิมนุษยชนหรอกครับ แต่มันโยงกับคะแนนเสียงในประเทศตัวเองด้วย ในยุโรปหรืออเมริกาเหนือ มีกลุ่มประชากรมุสลิมอยู่เยอะ แล้วคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิทธิมนุษยชน ก็ออกมาเดินขบวนกันเต็มเมือง ฐานะการเมืองอย่างนิ่งเฉย เสียงโหวตหายแน่ ๆ เพราะฉะนั้นการออกมาประกาศแบบนี้ มันคือการอ่านเกมการเมืองเพื่อรักษาฐานเสียง ไปพร้อมๆกับสร้างภาพว่าเราอยู่ข้างความถูกต้อง ส่วนฝั่งอาหรับ อย่างอียิปต์ ซาอุ หรือ ยู เอ อี นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ คือถ้าเขาไม่ออกมาพูดแรงๆ ประชาชนในประเทศเขาเองก็จะกดดันหนัก เพราะเรื่องปาเลสไตน์มันเป็นเรื่องอ่อนไหวสุดๆ ในโลกอาหรับ ถ้าเงียบ คนก็จะมองว่ารัฐบาลทรยศต่อพี่น้องมุสลิม เพราะงั้น ตอนนี้อิสราเอลเหมือนถูกล้อมรอบด้วยแรงกดดันทั้งจากนอกบ้าน และจากเวทีโลก พูดง่ายๆ คือจะเดินหน้าต่อก็เสี่ยงโดนประณาม จะถอยหลังก็เหมือนยอมรับว่ากดดันไม่ไหว และผมมองว่าแรงกดดันตรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์นะครับ แต่มันอาจลามไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนระหว่างประเทศเลย เพราะถ้าประเทศไหนยังหนุนอิสราเอลเต็มตัว อาจโดนประชาชนตัวเองบอยคอตสินค้าขายไม่ออก หรือเสียพันธมิตรในภูมิภาค พูดง่ายๆ คือ ตอนนี้อิสราเอลไม่ได้สู้แค่ในสนามรบ แต่ต้องสู้ในสนามการทูต การเมือง และการสื่อสารระดับโลกไปพร้อมๆกัน ซึ่งถ้าแพ้ในสนามนี้อาจจะเจ็บกว่าสงครามจริงด้วยซ้ำ
โอเคครับ ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างว่า ถ้าหยุดยิงได้จริงโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไง สมมุติว่าอิสราเอลยอมตกลงกับเงื่อนไข ยี่สิบเอ็ด ข้อ แล้วฮามาสก็ยอมปล่อยตัวประกัน สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ คือการพักหายใจของชาวกาซา อย่างน้อยก็มีโอกาสให้องค์กรช่วยเหลือเข้าไป ส่งอาหาร ส่งยา เปิดไฟฟ้า เปิดน้ำ ทำให้คนรอดชีวิตมากขึ้น นี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกอยากเห็นก่อนเลย แต่ถามว่ามันจบไหม เอาตรงๆเลยนะครับ มันยังไม่จบหรอก มันก็แค่กดปุ่มพักเกมชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะปัญหาที่แท้จริงยังไม่ได้แก้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครควบคุมกาซาต่อไป หรือปาเลสไตน์จะได้มีรัฐจริง ๆ หรือเปล่า หรือแม้แต่ฮามาสจะยังอยู่ในสมการนี้ไหม ถ้าไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เราอาจจะเห็นการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าในอีกมุมหนึ่งอิสราเอลไม่ยอมหยุดยิงจริง ๆ แล้วเดินหน้าสู้ต่อไป ผลลัพธ์ก็จะเลวร้ายกว่าเดิมครับ ไม่ใช่แค่กาซาที่พังยับ แต่ยังเสี่ยงลามไปสู่สงครามภูมิภาคได้ เช่น ฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอนอาจจะเข้ามาเล่นด้วย อิหร่านอาจจะหนุนหนักขึ้น แล้วถ้ามันบานปลายจริง ๆ ราคาน้ำมันโลกนี่เด้งขึ้นทันที เศรษฐกิจทั้งโลกสะเทือน ดังนั้นมันเหมือนอิสราเอลอยู่ตรงทางแยกครับ จะเลือกหยุดชั่วคราว เพื่อคลายแรงกดดัน แล้วค่อยหาทางแก้ หรือจะเลือกเดินหน้าชน ซึ่งก็อาจจะทำให้ทั้งภูมิภาคปั่นป่วนหนักกว่าเดิม ส่วนตัวผมมองว่าถึงสุดท้ายจะมีการหยุดยิงจริง ๆ นะ แต่มันก็แค่การซื้อเวลาไม่ใช่สันติภาพถาวรหรอกครับ เพราะรากของปัญหามันฝังลึกมากกว่า เจ็ดสิบ ปี จะให้แก้ได้ในไม่กี่สัปดาห์คงเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยการหยุดยิงไปยังดีกว่าไม่มีเลยครับ เพราะมันหมายถึงชีวิตคนที่จะได้รอดเพิ่มขึ้นทุกวัน และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
เอาละครับก็มาถึงท้ายรายการกันแล้วนะ วันนี้เราเล่ากันยาวเลย ตั้งแต่ปูพื้นหลังความขัดแย้ง ความเคลื่อนไหวล่าสุด วิกฤตมนุษยธรรม ไปจะถึงแรงกดดันทางการเมือง และวิเคราะห์อนาคต สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากก็คือ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เรื่องแบบนี้มันไม่ได้ไกลตัวเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันสะเทือนมาถึงเศรษฐกิจ น้ำมัน ราคาของกินของใช้ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เราแบ่งปันกัน สงครามมันไม่คือมีผู้ชนะที่แท้จริงหรอกครับ มีแต่ผู้แพ้คือคนธรรมดาที่ต้องทนรับผลกรรมโดยไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเสียงเล็กๆ อย่างน้อยก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้อง ให้โลกเห็นว่าความจริงเป็นยังไง อาจไม่เปลี่ยนสงครามได้ทันที แต่เปลี่ยนทัศนคติของคนรอบตัวเราได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วการกดแชร์ของคุณอาจช่วยให้เรื่องนี้ไปถึงคนที่ยังไม่รู้ก็ได้ วันนี้ผมธนินต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบรายการ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ